เลยครับไปกันเลย โอ้รถเยอะนะครับ ตอนนี้อยู่เขาย้อยนะครับ เขาย้อยจะเข้าหนองยาป้อง ทางเข้าหมายไอ้นะครับ ขี่มาเรื่อยๆนะครับผมได้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่เขาย้อยนะครับ เขาย้อยจะเข้าหนองยาป้อง ทางเข้าหมายไตบิ๊กนะครับ ขี่มาเรื่อยๆนะครับผมพิมพ์ได้เลยนะครับ ไตบิ๊กแก่งกระจานนะครับผมพิมพ์มาได้เลย นี่นะครับ เดี๋ยวมาข้ามไม้กั้นตรงนี้นะครับ อุทยานเขาดอกไม้นี่นะครับ นี่นะครับไม้กั้น อุทยานเขาดอกไม้ ทางลูกหมดทางลาดยางก็จะเป็นลูกลังนะครับทางลูกลัง ประมาณนี้นะทางลูกลัง ก็ทางดีอยู่นะครับ ทางดีอยู่ทางลูกลัง ถ้าฝนตกนี่เต็มล้อรถครับ หมายไตบิ๊กนี่จะอยู่ก่อนใครเพื่อนเขาเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ กด GPS มาก็ได้นะครับผม
เลี้ยวซ้าย
นี่นะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับผมหมายแรกเลย ก่อนใครเขาเลย นี่นะครับไตบิ๊ก ป้ายบอกถึงนะครับ ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับผม นี่ครับ
อีก300 เมตร เลี้ยวขวา
เราเคยมารีวิวนะ ลงทางไหนวะ มานอนพี่วะ ดูบรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม ขณะนี้เป็นเวลา 18:30 น. 6:30นะครับ เราเปลี่ยนแผน ใช้คันตั้ง นี่ครับ6 โมงบรรยากาศ อากาศโคตรดีเลย อยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ครับผมข้าวผัด จานบักเอก ปลาสามรส ต้มยำไก่บ้าน เอ้ย
ข้าวมานี่ดิ
พี่น้องกินข้าวนำกันนี่ก็สองอู่สองเปเช่นเคยครับผม วันนี้เราขอ เป็นมีมุ้งนะครับ วันก่อนเรา ไม่ได้กางมุ้งยุงมันเยอะนะครับ นี่ครับผม ของอู่สองเป วันนี้เวลา 4:30 นะครับผม เราจะ นอนหลับพักผ่อนกันแล้วนะครับ วันนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มนะครับทุกคน เอาอาบน้ำเราจะนอนกันแล้วนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้ครับฝันดีครับผมบ๊ายบาย รุนสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนบรรยากาศดีๆครับผม เช้านี้ก็อยู่ที่ไตบิ๊กแก่งกระจานครับผม บรรยากาศ ดีมาก บรรยากาศร้อยล้าน ครับผม อากาศดีจริงๆเลย พร้อมแล้วมาลงไม้แรกกันเลยครับ รอชมไปยาวๆครับ ครับปลาตัวแรก กระมังใหญ่ หลุดครับทุกคน นะครับกระมังกระมังกระมัง ครับผมเซียนปลาขาวขี้ก้าง มาดูบรรยากาศชมบรรยากาศตอนเช้ากันนะครับ ว่าดีแค่ไหนครับผม นี่ครับผม ตกกาลองกิ้วเจ้า ที่หลับที่นอนเราก็อยู่นี่นะครับ กองอำนวยการ อากาศดีมากครับทุกคน มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับพักผ่อนตกปลากันได้300 บาทเท่านั้น โอเคครับผม อากาศดีๆยามเช้าครับผม อาทิตย์กำลังจะขึ้นฝนก็ตก ข้าวเช้านี้ครับผมปิ้งปลาทูเค็มปิ้งปลาอีหือ ตำเกี่ยวพริกดิบ ต้มไก่บ้านครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อ๋องตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับมีโอกาสได้ออกหมายนะครับวันนี้ มีโอกาสได้ออกหมายที่ไตบิ๊กนะครับแก่งกระจาน นะครับผม ค่าหมายก็กะละ300 บาทนะครับ อยู่ได้ประมาณ5คนนะครับลงกี่คันก็ได้นะครับ ก็ เกินก็คิดหัวละ50 บาทนะครับถ้าเกิน5คน โอเคครับผมมารอชมกันไปยาวๆก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาพากินพาเที่ยวเลยนะครับผม ชมคลิปกันเลยครับก็บรรยากาศดีนะครับ ปลาก็ มีแต่ปลาเล็กปลาน้อยครับ ปลานิลเข้าไปหมดแล้ว ครับผม เดี๋ยวถ้า เจอใหญ่ๆจะถ่ายให้ดูนะครับเล็กๆแกไม่ถ่ายนะครับ แบตเราใกล้จะหมดครับ ถ่ายแต่ของใหญ่ให้ดูนะครับ ตัวปลาตัวปลาตัวปลา นึกว่าของใหญ่ นอนถ่าตักปลา พัดลม3ตัว มาที่ไตบิ๊กนะครับ กับโคงกับข้าวไม่ต้องเตรียมมานะครับเพราะที่นี่มีขายอร่อยด้วยนะครับ ที่ต้องเตรียมมาก็คือ เครื่องดื่มน้ำแข็ง เตรียมมา กับโคงกับข้าวนี่ไม่ต้องเตรียมนะครับมาซื้อที่นี่ได้เลยราคาไม่แพงนะครับอร่อยด้วยครับ โอเคครับ สยาเอ้ยปลาตัวใดที่จะมากินเบ็ดของข้า เจ้าจงมาเจ้าจงมา นี่ครับผม ไม่ค่อยได้ถ่าย หมอตะกับใหญ่ นี่ ของแซ่บนะครับนี่ของแซ่บ โอ้ โอ้ขอทอง ไปจังไหนล่ะขึ้นเลยขอทองเอาแนวคีมากันนะ ว่าออกว่ะ เกี่ยวท้องเลยทุกคน โอ้ จนเบ็ดงอป่ะ เบ็ดงอเลย ไข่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  ดูนะครับมาดูผลประกอบการนะครับวันนี้หมายไตบิ๊ก ได้ นี่นะครับผม เพียนยักษ์เพียนใหญ่ก็ไม่ได้ถ่าย หมายไตบิ๊กครับผม ก็ จะกลับกันแล้วนะครับปลาก็ได้เท่าอย่างที่เห็นนะครับหมายไตบิ๊กก็พอ มีตัวนะครับเก่งคนเก่งๆเขาก็ได้เยอะอยู่เราไม่เก่งเราก็ได้แค่พอทำกิน ได้พอไปกินนะครับผม แต่คลิปไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับผมถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งนะครับฝนมันก็ตก แบตก็จะหมดนะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม กระมังครับหนึ่งกระมัง